ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
สวัสดีครับเช้านี้นะครับเรามีการออกบทวิเคราะห์ CIO Monthly Investment Conviction นะครับคำแนะนำหลักก็คือให้เพิ่มหุ้นสหรัฐนะครับแล้วก็ทยอยลดนะครับหุ้นจีนนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับไปดูภาพใหญ่นิดนึงนะครับก็คือถ้าเราดูเดือนเมษายนเนี่ยจะพบว่าเป็นเดือนที่หุ้นทั่วโลกนะครับมีการย่อตัวเกินกว่า 5% นะครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของบอนด์ยิลด์ที่ปรับขึ้นมาแรงนะครับแล้วก็ความไม่สงบในตะวันออกกลาง นะครับถามว่าควรจะตกใจไหมนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้น่าตกใจขนาดนั้นนะครับถ้าเราไปดูโดยเฉลี่ย นะครับดัชนีที่เราติดตามคือ global wave เนี่ยนะครับ พอเข้าสู่ช่วงขาขึ้นเนี่ยในปีแรกนะครับก็จะมีการย่อตัวเกิน 5% ได้สัก 2 ครั้งนะครับในช่วงปีแรกแต่ว่าถึงแม้จะย่อตัวเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยของผลตอบแทนนะครับในปีแรกของ global wave เนี่ยก็เฉลี่ยประมาณสัก 16% นะครับ ทีนี้ ถ้าไปดูประเด็นที่ทำให้หุ้นย่อตัวเนี่ยนะครับถามว่ากังวลไหมนะครับเรื่องบอนด์ยิลด์ที่ปรับขึ้นมาเรื่องของสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับเราประเมินแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าโดยสรุปเนี่ยในภาพรวมนะครับเรายัง มั่นใจนะครับที่แนะนำสำหรับคนที่ invest fully ไปแล้วนะครับในพอร์ตหุ้นเนี่ยก็ยังแนะนำให้ invest ต่อไปนะครับไม่ต้องขายลดพอร์ตลงมาหรือว่าใครที่ยังลงไม่เต็มนะครับก็แนะนำให้ทยอยซื้อนะครับใช้จังหวะที่มันย่อลงมานะครับเข้าไปซื้อเพิ่ม นะครับก็ประเด็นอื่นๆนะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของ US election นะครับอีก 6-7 เดือนนะครับกำลังจะเข้าสู่นะครับเหตุการณ์สำคัญนะครับในรอบ 4 ปีนะครับในเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับก็ ต้องบอกว่ามีความไม่แน่นอนในแง่ของหลาย scenario มากนะครับแต่ว่าโดยสรุปเร็วๆตรงนี้ก่อนนะครับว่าเราไม่อยากจะให้ปรับน้ำหนักนะครับใน broad asset class ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือตราสารหนี้นะครับให้คงน้ำหนักไว้แต่ว่าอยากจะให้ไปดูไส้ในนะครับในกรณีไหนผลของการเลือกตั้งนะครับทำให้เกิด การเทขายนะครับหรือว่าผลกระทบจุดไหนมากที่สุดเนี่ยให้ไปปรับไส้ในของ asset class นั้นๆนะครับเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกัน นะครับก็เดี๋ยวผมไป ดูตลาดสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนเลยนะครับก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นบ้างนะครับหุ้นทั่วโลกปรับขึ้นมาประมาณสัก 2% ครึ่ง นะครับเหตุการณ์ในตะวันออกกลางก็ค่อนข้างทรงๆนะครับก็มีความเสี่ยงที่จะปะทุขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังดูโอเคนะครับแล้วก็ bond yield ก็ปรับขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจต้องบอกว่าค่อนข้างจะ support นะครับตลาดหุ้นพอสมควรนะครับโดยเฉพาะในสหรัฐ โอเคไปที่เรื่องตะวันออกกลางก่อนนะครับอันนี้เล่าไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมสรุปให้ฟังสั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับว่ากรณีฐานของเราเนี่ยเชื่อว่าอาจจะมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นได้นะครับในระยะสั้นระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน แต่ว่าคิดว่าไม่เยอะนะครับแล้วก็จะไม่กระทบกับ supply น้ำมันนะครับราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยอาจจะปรับขึ้นเกิน90เหรียญได้นะครับแต่ว่าไม่น่าจะไปไกลกว่านั้นมากแล้วก็ตลาดหุ้นนะครับอย่างที่เราเห็นย่อตัว 5% เนี่ยอาจจะไปได้ไกลสุดประมาณสักลบ 10% นะครับไม่น่าจะลึกกว่านั้น นะครับก็กรณีฐานของเราเนี่ยก็คิดว่าอิหร่านนะครับไม่มี incentive ไม่มีแรงจูงใจที่จะไปทำสงครามเต็มรูปแบบกับอิสราเอล นะครับก็คงจะทำสงครามในลักษณะสงครามตัวแทนต่อไปนะครับที่เขาไปโจมตีอิสราเอลตอนต้นเดือนนี้นะครับก็ทำไปด้วยความจำเป็นนะครับเพราะว่าถูกโจมตีแล้วก็ทำให้นายพลของอิหร่านเนี่ยเสียชีวิตนะครับ2นาย นะครับแล้วก็มองว่า แรงจูงใจหลักของอิหร่านในรอบนี้นะครับต้องถือว่าบรรลุไปแล้วนะครับ เรื่องของดีลนะครับข้อตกลงระหว่างสหรัฐอิสราเอลแล้วก็ซาอุที่จะยกระดับความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกว่าไปต่อไม่ได้แล้วนะครับหลังจากเกิดกรณีที่ฮามาสนะครับมาโจมตีอิสราเอลนะครับช่วงปีที่แล้วนะครับ อิสราเอลเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีแรงจูงใจเยอะกว่านะครับในการที่ยกระดับเพื่อ make sure นะครับว่าเหตุการณ์เดือนตุลาคมปีที่แล้วที่อิสราเอลโดนบุกจากฮามาสเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับแต่ถามว่าจะมีแรงจูงใจจะไปถึงขั้นสงครามเต็มรูปแบบกับอิหร่านไหมนะครับคิดว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ชาติพันธมิตรในตะวันตกของอิสราเอลก็พยายาม ปรามไว้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสงครามถ้าเต็มรูปแบบเนี่ยจะมีต้นทุนที่สูงมากกับอิสราเอลเหมือนกันนะครับก็เป็นที่มานะครับเรื่องประเด็นนี้เราคิดว่าเป็นประเด็นเสี่ยงนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นประเด็นเสี่ยงที่รุนแรงนะครับมองเป็นโอกาสการลงทุนมากกว่านะครับ อันถัดไปนะครับเราไปดูตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญสัปดาห์ที่แล้วนะครับในสหรัฐก็คือ GDP ไตรมาส 1นะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะครับถึงแม้ว่า headline เนี่ยจะออกมาต่ำกว่าคาดนะครับ การเติบโตคือ 1.6% นะครับแต่ว่าการคาดการณ์คือ 2.5 แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของ item ที่ค่อนข้างเหวี่ยงนะครับตัวสต็อกสินค้านะครับตัวเรื่องของดุลการค้าตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าตัดตรงนี้ออกไปเนี่ย อุปสงค์ในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริโภคหรือการลงทุนนะครับยังแข็งแรงนะครับเติบโต 2.8% แล้วก็ต้องบอกว่าข่าวดีอีกอันนึงนะครับไม่ได้แข็งแรงในลักษณะของ overheat นะครับเพราะว่ามันย่อตัวลงมาจาก 3.5% ในครึ่งหลังของปีที่แล้วนะครับงั้นความเสี่ยงตรงนี้ก็ไม่ได้สูงมากเช่นเดียวกันนะต้องบอกว่าโดยภาพรวมเป็นข่าวค่อนข้างดีเลย อาจจะมีข่าวไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับในส่วนของ เงินเฟ้อนะครับเพราะว่า เงินเฟ้อประกาศครบ3เดือนแล้วนะครับก็สูงกว่าคาดทั้ง3เดือนแรกของปี นะครับก็ตัวเงินเฟ้อราคาสินค้าเนี่ยทรงๆนะครับแต่ว่าเงินเฟ้อบริการจะร้อนแรงหน่อย นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราคิดว่าถ้าไปดูในรายละเอียดนะครับเดือนมกรานะครับกราฟขวาบนนะครับที่สูงหน่อยเนี่ย มีเรื่องของปัจจัยฤดูกาลเยอะเหมือนกัน นะครับแล้วก็เรื่องของ Service Inflation นะครับหลายๆรายการที่เราไปดูเนี่ยนะครับที่มันสูงกว่าคาดเราเด้งขึ้นแรงเนี่ย ไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเรื่องของ demand หรือ overheat นะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่บางรายการนะครับมันมีต้นทุนที่สูงขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้ปรับค่าบริการสักทีนะครับแล้วก็มาปรับทีเดียวนะครับซึ่งรายการพวกนี้อาจจะไม่ได้ร้อนแรงต่อในอนาคตนะครับอันนี้เราคิดว่าภาพยังคลุมเครือนะครับแต่ว่าที่ชัดเจน2อันด้านล่างเนี่ยนะครับที่จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เงินเฟ้อลงต่อยังอยู่ครบนะครับเรื่องของ การเติบโตของค่าเช่านะครับกราฟด้านซ้ายล่าง นะครับวันนี้เงินเฟ้อที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับอยู่สูงกว่าค่าเช่าในตลาดพอสมควรนะครับมันจะต้องตามลงมานะครับจะทำให้เงินเฟ้อ ที่ประกาศเนี่ยค่อยๆทยอยลดลงมาได้แล้วก็เรื่องของตลาดแรงงานด้านขวามือนะครับก็โชว์กันบ่อยๆนะครับว่า ตัวที่เป็น forward looking indicator นิดนึงนะครับ4ตัวหลักๆที่เราตามเนี่ยวันนี้ลดความร้อนแรงลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องบอนด์ยิลด์นะครับเป็นตัวที่สร้างความผันผวนอีกอันหนึ่งนะครับในเดือนเมษายน แต่เราคิดว่าภาพมันจะไม่เหมือนกับ2ปีก่อนนะครับ2ปีก่อนเนี่ยมีคำพูดนะครับว่า interest rate shock จะนำมาสู่ growth shock นะครับก็คือว่าเวลาดอกเบี้ยขึ้นแรงๆแล้วก็บอนด์ยิลด์ขึ้นเนี่ยจะทำให้มีโอกาสเสี่ยงเกิดเศรษฐกิจถดถอย แต่ว่า ตลาดวันนี้มองเปลี่ยนไปเลยนะครับ2024เนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับสหรัฐเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับถึงแม้บอนด์ยิลด์จะขึ้นนะครับตลาดก็จะไม่กังวลนะครับกับเรื่องของ recession เหมือน2ปีก่อนแล้ว นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับเราคิดว่าระดับบอนด์ยิลด์ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ในมุมหนึ่งนะครับเราคิดว่า make sense นะครับมันสะท้อนเรื่องของภาวะดอกเบี้ยในรอบนี้ที่จะสูงกว่าใน cycle ที่ผ่านมานะครับก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าการคาดการณ์ดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่จะลดลงในปีนี้นะครับเราเองก็คิดว่าจะลดลงเพียงแค่ 1-2 ครั้ง นะครับเทียบกับเมื่อต้นปีเนี่ยตลาดเคยคาดไว้ถึง 6-7 ครั้ง นะครับมันก็จะลดลงแบบค่อนข้างช้ามากนะครับแต่ว่าอยากจะไฮไลท์หน้านี้นะครับว่า เรื่องของการสะท้อนภาวะ high for longer เรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยนะครับตลาดก็ดูสะท้อนเยอะเกินไปนะครับกราฟทางด้านขวามือเนี่ยคือค่าเฉลี่ยนะครับการคาดการณ์ดอกเบี้ยระยะสั้นนะครับดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยใน 10 ปีข้างหน้านะครับวันนี้เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปในระดับใกล้ๆกับปี 2006 นะครับซึ่ง 2006 ถ้าทุกท่านจำได้นะครับมันเป็นปีก่อนที่จะเกิด ฟองสบู่ภาคอสังหาของอเมริกาแตกนะครับซึ่งเป็นปีที่เศรษฐกิจเนี่ยมันร้อนแรงมากนะครับตอนนี้มันร้อนแรงในเชิงของดอกเบี้ยเนี่ยพอๆกับตอนนั้นเลยนะครับมันเราคิดว่าดอกเบี้ยวันนี้สะท้อนเรื่อง high for longer เยอะไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ช่วงนี้อาจจะเบี่ยงได้นะครับแต่ว่ามันน่าจะค่อยๆทยอยลดลงได้นะครับเพราะฉะนั้น นอกจากหุ้นเนี่ยเราไม่ได้กังวลมากนะครับน่าจะรับกับภาวะดอกเบี้ยสูงได้กับ global bond นะครับตราสารหนี้ทั่วโลกเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นระดับของการลงทุนนะครับระดับ yield ที่น่าสนใจที่จะเข้าไปนะครับแต่ว่าอาจจะต้อง position port นะครับให้ อายุตราสารไม่ยาวเกินไปนะครับเพราะว่าความผันผวนยังอยู่เยอะแล้วก็ไปเน้นเรื่องของ income นะครับไปเลือกเครดิตเข้ามาช่วยนะครับ ใน issuer หรือ sector นะครับที่ทนทานต่อภาวะดอกเบี้ยสูงได้นะครับ โอเคอันนี้เป็นเรื่อง จะสรุปนะครับว่า US election นะครับใน 6-7 เดือนข้างหน้านะครับเราควรจะเตรียมรับกับมันยังไง นะครับต้องบอกว่ามันมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะนะครับวันนี้ ในแง่ของโพลทั้งประเทศ นะครับทรัมป์เนี่ยอาจจะดูมีภาษีเหนือไบเดนนิดหนึ่ง นะครับแต่ว่านโยบายต่างๆที่จะ implement ออกมาเนี่ยหลายนโยบายมันจะขึ้นกับสภาด้วยนะครับเรื่องของสภาสูงเนี่ยก็ค่อนข้างจะชัดเหมือนกันว่าอาจจะเป็นทางฝั่ง Republican แต่สภาล่างนะครับเดโมแครตนำอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังสูสีนะครับมันจะเห็นว่า combination ของ outcome นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการเลือกตั้งเนี่ยความไม่แน่นอนยังสูงมาก แล้วก็ผลกระทบต่อตลาดในแต่ละมุมนะครับในแต่ละ outcome เนี่ยมันก็ไม่ชัดเจนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มานะครับเราเลยแนะนำว่า อย่าไปปรับน้ำหนักนะครับในสินทรัพย์หลักๆไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือตราสารหนี้นะครับให้คงแผนการลงทุนไว้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าให้ไปดูนะครับว่าเหตุการณ์ไหนถ้าเกิดเราจะมี Impact กับพอร์ตในบางมุมได้เยอะนะครับเราพยายามไปพอร์ตตรงไปปรับพอร์ตตรงนั้นไว้ล่วงหน้านะครับ ถ้าไปดูคร่าวๆก่อนจะมาที่คำแนะนำนะครับถ้าดูนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเนี่ยมันก็จะมีนโยบายเรื่องภาษีนะครับก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับทางไบเดนเนี่ย อยากจะเพิ่มภาษีนะครับนิติบุคคลนะครับส่วนทางทรัมป์เนี่ยอยากจะลดซะด้วยซ้ำนะครับ เรื่องของ trade policy นะครับก็จะมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งนะครับทั้งไบเดนแล้วก็ทรัมป์เนี่ย พยายามจะเอาเรื่องของการผลิตนะครับเข้ามาในประเทศหรือใกล้ประเทศมากขึ้นนะครับแต่วิธีการเนี่ยแตกต่างกันเยอะนะครับไบเดนเนี่ยอาจจะละมุนละม่อมกว่านะครับใช้วิธีการหาพันธมิตรนะครับแล้วก็อาจจะเลือกที่จะย้ายฐานมาประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆนะครับแต่ว่าทรัมป์เนี่ยจะสุดโต่งเลยนะครับทำแบบไม่สนใจใครเลยนะครับอาจจะประกาศคล้ายๆ trade war กับบางประเทศนะครับอย่างเช่นจีนเลยแล้วก็อาจจะมีการเก็บภาษีนำเข้าในทุกประเทศที่เพิ่มขึ้นนะครับเขาพูดด้วยว่าอาจจะเก็บเพิ่มขึ้นมาที่ 10% นะครับในแง่ของภาษีนำเข้านะครับแล้วก็ถ้าดูในแง่ของนโยบายต่อจีนนะครับไบเดนกับทรัมป์มีความคล้ายกันพอสมควรนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นปฏิปักษ์นะครับกับจีนแต่ว่าของไบเดนก็อาจจะละมุนละม่อมกว่านะครับอาจจะไม่ได้ใช้เรื่องการตั้งกำแพงภาษีนะครับแต่ของทรัมป์เนี่ยมีการพูดออกมานะครับ ว่าอาจจะ เพิ่มภาษีนำเข้าจากจีนนะครับเป็นถึง 60% เลยนะครับซึ่งสูงมากๆนะครับมาเรามาดูกันนะครับเราก็คงไล่กันไปทีละประเด็นนะครับแล้วก็สรุปออกมานะครับเราคิดว่าสิ่งที่ควรปรับพอร์ตเตรียมไว้ล่วงหน้ามี2มุม นะครับมุมแรกเนี่ยคือเรื่อง การที่ทรัมป์อาจจะเก็บภาษีนำเข้าจากจีน 60% นะครับอันนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยจะกระทบกับหุ้นจีนแล้วก็ค่าเงินหยวนของจีนอย่างมาก นะครับแล้วถามว่า probability โอกาสที่จะเกิดขึ้นเยอะไหม ต้องบอกว่าไม่น้อยนะครับเพราะว่าเรื่องของการเก็บภาษีนำเข้าเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องออกกฎหมายผ่านสภานะครับ President มีอำนาจในตัวเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูวันนี้นะครับ probability คือสูสีนะครับประมาณ 50-50% เพราะฉะนั้น probability ถ้าเกิดทำตามสัญญาจริงนะครับ prop ที่ 50% เนี่ยถือว่าไม่น้อยนะครับอันนี้ก็เลยเป็นที่มานะครับเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับไม่ได้เป็นเหตุผลทั้งหมดนะครับแต่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราแนะนำให้ทยอยลดหุ้นจีนลงมา อีกอันหนึ่งที่น่าเตรียมพอร์ตไว้นะครับแต่ว่าค่อนข้างจะคล้ายกับ position ปัจจุบันของเราในส่วนของ global bond นะครับก็คือบอกว่าให้ทำอายุตราสารกลางๆนะครับอย่ายาวเกินไปเพราะมีโอกาสที่ bond yield อาจจะเด้งได้นะครับแล้วก็เน้นเรื่องของเครดิตเรื่องของ income นะครับตัว issuer หรือ sector ที่ทนกับภาวะดอกเบี้ยสูงได้ เพื่อนะครับเตรียมรับกับเรื่องของการขาดดุลงบประมาณที่อาจจะเพิ่มขึ้น นะครับต้องบอกว่าภาพนี้ไม่ชัดมากขนาดเท่าข้อแรกนะครับเพราะว่า scenario ที่จะมีการขาดดุลงบประมาณขึ้นชัดๆนะครับจะต้องเป็นกรณีที่ ถ้าไบเดนชนะนะครับแล้วก็ได้ทั้งสภาสูงสภาล่างแล้วออกกฎหมายได้นะครับเพื่อที่จะไปเพิ่ม spending นะครับส่วนทรัมป์เนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ไม่ชอบการเพิ่ม spending นะครับแต่ว่าชอบ การมีการขาดดุลเพิ่มขึ้นด้วยการลดภาษี นะครับทรัมป์เองถ้าจะเพิ่มการขาดดุลเนี่ยนะครับก็ต้อง make sure ว่าได้ทั้งสองสภาเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นกรณีอื่นๆนะครับอย่างเช่นได้สภาสูงไม่ได้สภาล่างนะครับหรือสลับกันเนี่ย การขาดดุลงบประมาณก็อาจจะไม่เยอะหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าด้วยการเฉลี่ยทุกความน่าจะเป็นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขาดดุลเพิ่มขึ้นเยอะนะครับแต่เหตุผลที่เราอยากจะเตรียมพอร์ตรับตรงนี้ไว้ นะครับคือกราฟนี้เลยนะครับว่าที่ผ่านมานะครับตั้งแต่กลางทศวรรษที่แล้วนะครับประมาณปี 2015-16 เป็นต้นมาเนี่ย เราจะเห็นว่าการขาดดุลงบประมาณนะครับคือเส้นสีน้ำเงินของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมันจะเป็นการขาดดุลที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับติดลบมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นกระแสนะครับ anti globalization นะครับหรือกระแสประชานิยมนะครับที่เกิดขึ้นช่วงนั้นพอดีนะครับช่วงที่เกิด Brexit ช่วงที่เกิดทรัมป์เป็นต้นมานะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นการขาดดุลที่ไม่สอดคล้องกับ ภาวะเศรษฐกิจนะครับดูด้วยเส้นสีส้ม นะครับจะเห็นว่าเส้นสีส้มเนี่ยคืออัตราการว่างงานนะครับถึงแม้จะอยู่ระดับต่ำนะครับแต่ว่าการขาดดุลเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะมาถึงจุดนะครับที่วันนี้เรื่องของหนี้สาธารณะของสหรัฐก็สูงระดับหนึ่งแล้วนะครับการขาดดุลก็ค่อนข้างสูง ตลาดเนี่ยอาจจะเริ่มลงโทษนะครับด้วยการถ้าเกิดมีการขาดดุลเพิ่มขึ้นเนี่ยบอนด์ยิวอาจจะเด้งได้แรงนะครับอันนี้ไม่ได้ระบุนะครับว่าจะเกิดแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ต้องลุ้นนะครับที่บอนด์ยิวจะเด้งได้เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ควรเตรียมไว้ล่วงหน้าเช่นเดียวกันนะครับ โอเคทีนี้มาถึงไฮไลท์นะครับ เก็บไว้ช่วงสุดท้ายเลยนะครับ เรื่องของการเพิ่มหุ้นสหรัฐนะครับแล้วก็ลดหุ้นจีน นะครับก็ต้องบอกว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยถ้าไปดูในแง่ของ upside นะครับในกรณีฐานของเรา นะครับอาจจะตกประมาณแถวๆ 10% นะครับในกรอบ 12 เดือนข้างหน้านะครับไม่ได้เยอะมากนะครับเทียบกับบางตลาดแต่ว่า มันมีความแน่นอนในแง่ของ Return สูงกว่าคนอื่นนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิด downside scenario ในรูปแบบต่างๆเนี่ยหุ้นสหรัฐจะมีความ defensive มากกว่าคนอื่น นะครับส่วนหุ้นจีนเนี่ยครับที่อยากจะเน้นวันนี้คือว่าต้องบอกว่าในพอร์ต ที่เราบริหารให้กับลูกค้านะครับ กองทุน SGAA นะครับหรือแม้กระทั่ง ตัว mandate นะครับก็มีแนวโน้มนะครับว่าเราคงจะลดจีนไปเลยนะครับเพราะว่าสัดส่วนในพอร์ตตรงกลางนะครับยกตัวอย่างเนี่ยมีจีนแค่ประมาณเปอร์เซ็นต์กว่า แต่ว่าเข้าใจว่ามี ลูกค้านะครับที่อาจจะมีบางพอร์ตนะครับที่มีจีนอยู่เยอะพอสมควรนะครับคำแนะนำคือค่อยๆทยอยลดลงมานะครับวันนี้ถ้าดูเส้นสีน้ำเงินนะครับคือผลตอบแทนของหุ้นจีนนะครับราคาหุ้นจีนเนี่ยวันนี้มันเด้งขึ้นมา 20% แต่ว่าถ้าเทียบกับกำไรนะครับคือเส้นสีส้มเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่เลยนะครับการคาดการณ์ตรงนี้มันดูเหมือนว่าการเด้งรอบนี้จะมีความเป็นเทคนิคพอสมควร แต่ว่าถามว่ามันจะเด้งไปได้ต่ออีกเยอะๆไหม อันนี้เราก็ไม่ได้มั่นใจ 100% นะครับถึงแม้ปัจจัยเชิงโครงสร้างระยะยาวเนี่ยไม่เอื้อกับหุ้นจีนเลยนะครับแต่มันอาจจะมีปัจจัยระยะสั้นเข้ามาให้เด้งเพราะฉะนั้นคนที่มีเยอะเนี่ยก็ถือว่าอันนี้เป็นไม้แรกนะครับแล้วก็ซอยไม้เยอะนิดหนึ่งนะครับแล้วถ้ามันเด้งต่อค่อยขายเพิ่มนะครับ เราไปดูก่อนนะครับหุ้นสหรัฐนะครับทำไมถึงแนะนำให้ลงทุนเพิ่มนะครับต้องบอกว่าไตรมาส1นะครับผลประกอบการออกมาแข็งแกร่งมากเลยนะครับถ้าดูเส้นสีแดงข้างบนเนี่ย มีหุ้นที่ประกาศออกมา2สัปดาห์กว่าๆนี้นะครับสูงกว่าคาดเนี่ยอยู่ประมาณสัก 80% ของหุ้นทั้งหมดแล้วก็ปริมาณของกำไรที่สูงกว่าคาดนะครับ จะชนะการคาดการณ์อยู่ประมาณสัก 10% นะครับเส้นสีม่วงอันนี้ต้องบอกว่าเป็นระดับการชนะที่สูงที่สุดนะครับนับตั้งแต่ไตรมาส 3 ของปี 2021 นะครับ ถัดไปนะครับอาจจะมีความกังวลเรื่องราคาของหุ้นสหรัฐที่ค่อนข้างแพงนะครับมาดูกราฟด้านซ้ายมือตลาดโดยรวมคือเส้นสีม่วงนะครับก็แพงกว่าค่าเฉลี่ยจริงนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันถูกดึงนะครับด้วยหุ้นเทคขนาดใหญ่7ตัวซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นหุ้นที่มีคุณภาพสูง มากนะครับแล้วก็มีอัตราการเติบโตกำไรที่ดีมากแต่ว่าถ้าเราดูค่าเฉลี่ยของหุ้นทุกตัวในตลาดนะครับโดยไม่ให้หุ้นตัวใหญ่เนี่ยมันมามีน้ำหนักเยอะกว่านะครับก็คือใช้ equal weight นะครับคือเส้นสีแดงเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้ววันนี้นะครับค่าเฉลี่ยของ PE ratio เนี่ยมันต่ำกว่านะครับค่าเฉลี่ยระยะยาวด้วยซ้ำไปมันก็ถือว่า ไม่ได้ถือว่าน่ากังวลมากนะครับในแง่ของ valuation นะครับ โอเคทีนี้ มี product นะครับที่น่าสนใจอันหนึ่งนะครับ บางคนอยากจะลงหุ้นสหรัฐนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังมีความเสี่ยงเรื่องของ US election นะครับมีความไม่แน่นอนต่างๆเข้ามา ทีนี้ถ้าอยากจะลงทุนแบบป้องกันเงินต้นนะครับอันนี้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับก็คือลงสิ่งที่เรียกว่าเป็น Shark Fin Note นะครับ12 เดือนนะครับอายุ แล้วก็จะไปอิงกับตัวดัชนี S&P 500 นะครับ Capital Protection 100% นะครับใน dollar term ก็คือไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับส่วน Upside เนี่ยก็จะได้1ต่อ1นะครับถ้าหุ้นอเมริกาขึ้น 1% ก็ได้ 1% เช่นเดียวกันแต่มันจะไป cap ที่ 15% ถ้าทะลุเกิน 15% เนี่ย ผลตอบแทนเราจะ drop ไปที่ 6% นะครับคือหมายความว่าก็โอเคเราพยายามลุ้นไม่ให้มันขึ้นแรงมากไม่เกิน 15% แต่ถ้าเกินไปนะครับเราก็ยังได้ผลตอบแทนขั้นต่ำที่ 6% นะครับแล้วก็ ถ้าหุ้นอเมริกาไม่ไปไหนเลยนะครับหรือขาดทุนเนี่ยเราก็ยังได้เงินต้นกลับมา 100% ใน dollar term นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากเพิ่มหุ้นสหรัฐแต่ว่าอาจจะรับความเสี่ยงได้ไม่เยอะนะครับ ทีนี้ไปดูที่หุ้นจีนนะครับเรื่องของภาพระยะยาวเนี่ยค่อนข้างคุยกันมาเยอะนะครับค่อนข้างชัด มีความตึงเครียดกับสหรัฐนะครับอาจจะถูก มี trade war ต่อเนื่องกับสหรัฐนะครับอาจจะแรงขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับมีปัญหาฟองสบู่ภาคอสังหานะครับมีภาวะเงินฝืดอยู่นะครับ รวมทั้งถ้าดูตัวเลขเศรษฐกิจนะครับในวันนี้ถ้าดูตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับหรือเรื่องของการบริโภคเนี่ยยังดูอ่อนแออยู่นะครับก็สอดคล้องนะครับถ้าดูกราฟทางด้านขวาเนี่ยเส้นสีแดงนะครับการประมาณการกำไรก็ยังเป็นขาลงอย่างต่อเนื่อง มันภาพระยะยาวเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนไปนะครับมันเริ่มมี technical rebound นะครับแล้วก็ ต้องยอมรับเหมือนกันว่ามีความเสี่ยงที่อาจจะมีข่าวบวกนะครับให้ดูตารางทางด้านขวาล่างนะครับเราก็ list ออกมาว่าถ้าเราผิดนะครับจะผิดจากเรื่องอะไรได้บ้างนะครับยกตัวอย่างเช่น ทางการจีนเนี่ยออกมาระบุนะครับว่าคงไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจใหญ่ๆแต่ว่าถ้าเขาเปลี่ยนใจมีมาตรการใหญ่ออกมาอันนี้ก็อาจจะทำให้หุ้นเด้งได้แรงนะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มานะครับว่าสำหรับคนที่มีหุ้นจีนอยู่เยอะเนี่ยแนะนำให้ค่อยๆลดเป็นไม้ๆนะครับไม้แรกเนี่ยอาจจะทำได้เลยนะครับเพราะว่ามันเด้งขึ้นมา 20% จาก bottom แล้ว นะครับ สุดท้ายนะครับ ในส่วนของไอเดียในการซื้อนะครับถ้าเป็นพอร์ตเสริมทางด้านขวามือนะครับก็คือหมายเลข1นะครับนอกจากเรื่องของ Structure Note สำหรับคนที่รับความเสี่ยงในหุ้นสหรัฐได้ต่ำนะครับ สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ปกตินะครับ ทาง KKP Asset Management นะครับมีการออกกอง US นะครับ S&P 500 ออกมานะครับทั้งรูปแบบ Hedge แล้วก็ Unhedged นะครับที่เป็นลักษณะของ Passive Fund นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกการลงทุนที่เพิ่มมานะครับให้กับนักลงทุน ครับทั้งหมดก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ โดยสรุปนะครับก็คือแนะนำให้เพิ่มหุ้นสหรัฐขึ้นมานะครับแล้วก็แนะนำให้ลดหุ้นจีนนะครับแต่สำหรับคนที่มีหุ้นจีนเยอะนะครับแนะนำให้ทยอยลดเป็นไม้นะครับไม้แรกอาจจะเริ่มทำได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับ
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย 50 บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile และกรอกโค้ดนี้
กำลังมองหาแอปลงทุนดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลย KKP Mobile แค่ดาวน์โหลดก็มีพร้อมให้ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์จากทั้งโลก พร้อมรับบทวิเคราะห์อัปเดตสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการลงทุน ที่นี่ที่เดียว ดาวน์โหลดเลย
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile